หยุดหยุดรถด้วย อืม เพิ่งลงเดี๋ยวก็ค้าง มันไม่ลงเมื่อกี้
มันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วอ้อมเลย <laughs> ไม้ไม้รุ่นใหม่ <laughs> ตอนรถไฟมาไม่ลง พอรถไฟไปแล้วค้างอยู่อย่างนี้ ดูดิ สัญญาณมันกลับด้านเว้ย รถมาจากวัดสิงห์อะแต่เขียนชี้ไปวัดสิงห์